สวัสดีครับคุณผู้ชมต้อนรับเข้าสู่ ONSIDE นะครับ วันนี้เป็นเรื่องราวของลิเวอร์พูลมีข่าวกับมาร์ติน ซูบิเมนดี้ซึ่งในวันนี้เนี่ยก็มีข่าวสารเกี่ยวกับเรื่องนี้มากมาย ในรอบวันที่ผ่านมาก็หลายสื่อในไทยได้ลงไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว แต่ผมจะเอาอีกหนึ่งมุมนะครับ จากพอล จอยซ์เรียกได้ว่าเป็นตัวพ่อสายหงส์เลยก็ว่าได้ ผมให้คนนี้เนี่ยเป็น tier หนึ่งของสายข่าวลิเวอร์พูลเลยครับ ในเนื้อความเนี่ยเจ้าตัวได้ออกมาอัปเดตว่า ตอนนี้ลิเวอร์พูลกำลังพิจารณาที่จะดึงตัวมาร์ติน ซูบิเมนดี้กองกลางของเรอัล โซเซียดาด มาร่วมทีมในราคา 51 ล้านปอนด์ ซึ่งเป็นค่าตัวที่ถูกกว่าโดมินิก โซบอสไลในฤดูกาลก่อนหน้านี้ที่จ่ายไปถึง 60 ล้านนะครับ แต่ตอนนี้เนี่ยอยู่ในช่วงของการเจรจาค่าตัว เนื่องจากว่าลิเวอร์พูลเนี่ยต้องการ จ่ายแบบ 2 งวดนั่นเองครับ หมายความว่าจะแบ่งจ่ายให้ไปครึ่งหนึ่งก่อนก้อนหนึ่งแล้วที่เหลือก็ค่อยมาผ่อนจ่ายในภายหลัง ดังนั้นเนี่ยต้องรอติดตามสถานการณ์นี้อย่างใกล้ชิดนะครับว่าจะเป็นอย่างไร ส่วนโรมาโน่เองก็ได้ออกมาบอกว่า ถึงแม้ว่าลิเวอร์พูลจะลงเอยกับมาร์ติน ซูบิเมนดี้หรือไม่ แต่ลิเวอร์พูลจะทำการหาดีลอื่นต่อไปในตลาด จะไม่หยุดเพียงเท่านี้ มุมมองผมนะครับคุณผู้ชม ในฐานะแฟนหงส์เนี่ยดีลเดียว เอ้ยผมโอเคนะ พอแล้วแบบ แค่ให้มีขยับบ้างไม่ใช่นิ่ง จนจะปิดตลาดอยู่แล้วยังไม่กระเตื้องเลย พูดถึงซูบิเมนดี้สั้นๆ นิดนึงแล้วกันครับ แฟนหลายๆ คนในโลกออนไลน์นะครับ ก็ได้บอกว่าตอนนี้เนี่ยไม่มั่นใจในตัวซูบิเมนดี้เป็นใครก็ไม่รู้ แถมยังในทีมชาติที่ติดไปก็เป็นแค่สำรองกับโรดี้เท่านั้นเอง แต่อยากจะบอกอย่างนี้ครับว่า ถึงจะเป็นสำรองโรดี้ก็จริงครับ แต่อย่าลืมว่า โรดี้เนี่ย คือกองกลางตัวรับที่ดีที่สุดในโลกณเวลาขณะนี้ ซูบิเมนดี้ก็ดีแค่ไหนแล้วที่ได้เป็นสำรองให้กับกองกลางที่ดีที่สุดในโลก และในการที่เรานำตัวเขาเข้ามาสู่ทีมเนี่ย มันเข้ามาเติมเต็มครับ มันเข้ามาทำให้กองกลางของเราแน่นขึ้น ตัวรุกมีอิสระในการเล่น ถ้ามีตัวตัดดีๆ แบบนี้นะ แล้วอายุก็ยังไม่ได้เยอะด้วยอายุ 25 ปี ยังอยู่ในเกณฑ์และราคาก็เหมาะสมกับค่าตัว เพราะว่าเจ้าตัวนี่พาทีมชาติสเปนคว้าแชมป์ยูโรมาได้ในปีนี้ เรียกได้ว่าถ้าได้เข้ามาร่วมทีมจริงๆ ก็ น่าสนใจเลยทีเดียวครับ เพื่อนๆคิดเห็นอย่างไรคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะครับ วันนี้สวัสดีครับ